ชายชำนาญมาศขาวครับ
ครับผมเด็กชายเทวีกุลิดีครับ นักเรียนจากเทศบาลตำบลบ้านตาด
ครับผม
ครับ วันนี้
รู้สึกว่าดีใจมากๆ
ดีใจมากๆเลย
รู้สึกว่า
งานวันนี้ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงเช้าก็ ตรงตามที่เรากำหนดไว้นะครับทั้งทำบุญทั้งเด็กเยาวชนนะครับที่มาแล้วก็ซักซ้อมความพร้อมนะครับพิธีเปิดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ เข้าสู่บรรยากาศของการแสดงซึ่ง บรรยากาศวันนี้นะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจมากๆนะครับเพราะว่าเรามี รายการแสดงถึง 29 รายการ
ถูกต้องครับเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลย
ได้รับความร่วมมือจากแต่ละโรงเรียนนะครับถือว่า ที่มากนะครับ
ที่ผ่านมานี่ มีรายการแสดงไม่กี่ชุด
ปีนี้ทะลุถึง 29 นะครับ 29 รายการ
ปีนี้คำขวัญวันเด็กว่า ถ้าจำหนัก กตัญญูรู้หน้าที่เป็นคนดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง
เราท่องกันมาทั้ง